เออมะเขือเทศมึงดูอะไรอะ
พอดีกูกำลังดูอะไรแม่งโคตรตลกเลยมึงดูดิ
ไหนดูดิ
เฮ้ยมึงไอ้ตัวไอ้ว่ามันอะไรวะอยู่มันก็ต่อยหน้ากู
แล้วกูจะรู้กับมึงไหมล่ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่มึงก็ต้องรู้ไม่รู้อีแม่งมีเหี้ย
ต้องเป็นคุณเลย มึงเก่ามากใช่ไหมไอ้โถเยี่ยวรอบนี้แล้วมึงโดนซีรีส์แบบไม่พอใจใช่ไหม
เป็นคุยอะไรไอ้เหี้ยมดแดงมันมีปัญหามากมากดิ
เดี๋ยวมึงได้กลายเป็นปลาร้าเนี่ยไอ้เหี้ย
มาดิกูไม่ได้กลัวมึง
Emotional.
เราวันนี้แว่นกูจะมาสอนควงมีดเท่นะคือแบบว่าวิธีนี่นะมึงต้องเป็นปรมาจารย์กันเลยนะเว้ยถึงจะทำได้นะ
มึงทำแบบนั้นมันอันตรายนะเว้ย
อะไรนะไม่ต้องห่วงมีดนี้ปลอดภัยแน่นอนกูทำมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นี่เอง
เฮ้ยแต่กูมองว่ามันอันตรายนะเว้ย
เออเชื่อใจกูด้วยอุ้ยเหี้ยมีดหลุดมือ
เออ กูอะไรกูอีกแล้ว โอ้ไอ้กู
อุ้ย ขอโทษทีนะเมื่อเขือเทศ
เราไปขอโทษมันหรอกมันตายหาไปแล้ว เอิมนี่ไม่แน่ใจเหรอว่าจะนอนกันแค่สองคน
ไอ้เว่นมึงอย่าไปฟังมันมึงมาปล่อยกูก่อนมันจะหลอกเล่นกูไอ้เว่น
แน่ใจเลยครับพี่แว่น ผมเนี่ย อะไรวะลืมบทแป๊บนึงเออไม่ต้องห่วงหรอกครับพี่แว่นคือแบบว่าไม่ต้องมาฟังข้างหลังผมนะครับพอดีว่ามันพูดมากไปหน่อย
ไอ้เว่น มึงได้ยินกูไหม มันจะหลอกเล่นกูมึงมาปล่อยกูก่อนเร็วกูจะโดนแล้ว
โอเคหมดปัญหางั้นกูไปละ
ไอ้เว่น
แล้วกูโดน teleport มาไหนอีกเนี่ย
ซี่โครงหักแทบเป็นแถบเลยกู ทำไมมันมืดยังวะ เออไอ้หนูลูกขอส่วนบุญหน่อยได้ไหม
ปูพ่อมึงไงกูไม่ได้บาปมึงจะเอาไหม
เอาหน้ามึงนี่แหละไอ้เหี้ย
อีสกปรกด้วยเกียด ไอ้เหี้ยแม่งตายยังวะนะ โอเคตายแล้วเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เธอมันเป็นตีเนียว่าคนแก่ทุยไม่เนียนเลยเว้ย
เฮ้ย เฮียอะไร หมูพ่อเลยสัส
อย่าเอามือสกปรกโสโครกมึงมา แตะกู
Easy.
อีสกปรกโคโคตรเกียดสกสกเขียดดูทะเล
ขอแตะหน่อยสิ
แต่พ่อแต่แม่มึงไงมาตบ
สกิบิดีดบดบ
พูดไปแล้วอย่ารอเพลงนั้นไอ้บูชมาตบยูเด
คำหยาบมาเต็มไอ้ซอนเอาเด
ไปให้พ้นกูได้ไอ้ผีไม่มีบุญ กูจะไม่ยอมให้มึงเอาบุญกูไปหรอกไอ้เด็ก ปลายไส้โคกระดูกทุเรศ
ว้ายมึงเป็นผีประเภทไหนเนี่ยถือมีดด้วยเงียบๆอุ้ยทันทีพอดีกูหลบได้ไปโครงกระดูกทุเรศกลับไปอยู่ในห้องวิทย์ไป เออหาโคดามึงเขากู เฮ้ยไอ้สัส ถ้ามึงไม่กลับไปในห้องวิทย์เดี๋ยวกูจะส่งไปเองไอ้เด็ก มึงรู้ไหมกูมีหนึ่งฉายานะเว้ยแตงโมเดอะแฟตมึงรู้จักเปล่า เดี๋ยวมึงเจอกูเป็นอะไรกับดาบนี่นักหนาวะหืมไป ยังยังยังจะกลับมาอีกเตะแม่ง โอเคไหนๆมึงก็ตายแล้วเอาดาบมาดิแค่หลายรอบแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงอีกแล้วเหรอ
อย่ามาแตะเพื่อนกูได้สกปรก
อย่างน้อยกูก็สะอาดกว่ามึงแล้วกันมาถึงเรื่องปากนะไอ้
แม่เป็นคนกระดูกก็ยังจะปากหมาอีกขอจิ้มสักทีเถอะไอ้ เดี๋ยวมึงจะได้ลิ้มรสมีดอาคมของกูที่แม่งมาจากไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงตายไอ้ น่าจะตายเรียบร้อยแล้วแหละ
ก็แต่โดยซี่ไอ้ตู้สุ ผักมีประโยชน์มึงรู้ไหม
เออ
โอ้ยสองตัวนี้กระจอกกว่าที่กูคิดเลยแม่งกากหิมหายเลยมึงมาทำไมเนี่ย กูไม่ได้มาด้วยตัวของกูเองเว้ยมึงอะวาร์ปกูมา ไอ้จริงขอโทษด้วยนะครับแต่เองมาที่นี้ มึงกากเหมือนหมาข้างบ้านกูเลยวะ เฮ้ยผีบ้านพ่อมึงเลี้ยงหมาไอ้สัส มึงต้องเจอท่าไม้ตายกูกระจอกกระจอกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกขว้างแม่ง เฮ้ยมึงนะมึงไอ้เว้น กล้าดียังไงมึงท้าทายผีแบบนี้ พูดมาดูตัวเองเลยอีห่ามันก็ท้าทายกูเหมือนกันนั่นแหละ
พูดแอคกันเข้าไปเดี๋ยวกูจัดการเองไปเลยมีดอาคม
ไว้สาระมีดว่าอันคมมึงอะไรมึงกูหลบได้ชิวๆชิบหายเลยทีนี้ตากูบ้ามึงจะได้รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ทราบว่าคุณพี่ทำอะไรเพื่อนผมเหรอครับ
แล้วใครเป็นมาสะกิดหลังกูเนี่ย มึงคิดว่ากางเกงโง่ๆมึงจะทำอะไรกูได้หรือไง
แม่พี่ชายไม่ทหารไปสองคนแล้วก็ยังเหลือหนึ่งคนนะครับ โอ้เชี่ย แหมมันก็ได้
ให้ผู้รูปหล่อมีของมาส่งเนอะช่วยเซ็นรับของด้วยอีก เป็นไงล่ะที่นี่มึงตายแน่นอนเอ่อ กูถามจริงเถอะมึงไม่เป็นอะไรหน่อยเหรอ
ตลกแดกเลยกูผีด้วยไม่ใช่เพื่อนเล่น
เขาซ่าเซ่อีก
ตอนนี้กูจับตัวมึงได้แล้วมึงไม่สามารถทำอะไรได้ทีนี้ก็รอความตาย
โอ้ยน่ากลัวจังเลยมึงอย่าลืมสิว่ากูยังเหลือใครสักคนหนึ่งอยู่
อะไรมึงพูดถึงใคร เฮ้ยมึงอะ ไม่ต้องห่วงไว้แตงโมเดี๋ยวกูชุบชีวิตมึงเอง เออเจ็บตาเหลือเกินกูมองไม่เห็นอะไรเลยแสงมันเยอะเกินไป มึงอีกแล้วเหรอเนี่ยกูจำได้กูฆ่ามึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่หลอนประสาทเว้ย เอาล่ะมึงตั้งใจฟังกูนะไอ้ผีกูรู้ว่ามึงไม่มีลูกตามึงไม่ต้องมาทำเป็นตอแหลว่ามึงตาบอด
แต่แค่แตงโมแท้ๆยังรู้มากอีกว่ากูตาบอดเอาล่ะไหนๆมันก็รู้ว่ากูตาบอด
ดีกูมีของขวัญให้นะอย่าเพิ่งฆ่ากูได้ปะ
งั้นมึงก็ตายซะ กูหมั่นไส้มานานแล้วขอสักแป๊ะดิไฟเลยเนี่ยแล้วไป
แหมคุณตีน้อยครับผมมีของขวัญมาให้แก่ไข่ของพี่ด้วย
เฮ้ยมึงจะทำอะไรกูอีกรอบนะมึงปืนไฟกู โอ้ยจะใครกู
เฮ้
เดี๋ยวกูส่งไปโลกหน้านะ
อืมบึ้มบ้านกูรอบที่สอง
ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องบ้านมันด้วยแล้วกันกูไม่ได้ตั้งใจ ไปแล้วนะมีอะไรอยู่ข้างหลังกูเลย
ต้องโดนลงโทษแล้ว เอากับฉัน
ต้องบอกว่าแกจะทำพลาดอีกแล้วสินะ แต่ท่านครับไอ้พวกนั้นมันโกงมากเลยอะมันมีแม้กระทั่งนิวเคลียร์ผมขอแก้ตัวในครั้งหน้าได้ไหมเออมันจะพูดอะไรแล้วฉันจะจัดการเอง